เตรียม น้ำหนึ่งขวดเล็กจะเท่ากับหกร้อยมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นผมจะใช้สองขวดเต็มๆนะครับ ชิมมาบ้างแล้ว ตอนนี้ไม่หวานมาก มั้ง ผมก็ไม่รู้ดิ ต่อไปน้ำตาลใส่ถ้วยนี้ ห้า สามสิบ สิบห้า หกสิบ หกสิบพอ ใช้ครึ่งเดียว ต่อไปเจลาติน คลิปแรกสุดที่เราเคยทำกัน เราจะใช้ผงวุ้นล้วนจำได้ไหม คราวนี้ผมจะใช้เจลาตินผสมกับตัวผงวุ้น เราจะมาดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะแดกได้ไหม ไม่ อันนี้ไม่ใช่กรัมนะ ช้อนมันเขียนว่า เอ็ม แอล ผมต้องใช้ค่าหน่วยนี้ในการวัด ก่อนใช้งานไอ้เจลาตินต้องแช่น้ำด้วยน้ำเย็น อ่ะ นี่เห็นปะ แป๊บเดียวเอง เจลาตินเรา เริ่มร้อนแล้ว ถ้าเริ่มร้อนก็ลงน้ำแดง กับน้ำตาลได้เลย คน คนให้เรียบร้อยฮะ พอเดี๋ยวได้ที่สักพักปิดไฟ นี่แหละจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แล้วคนให้ละลายให้หมด น่าจะพอได้แล้วล่ะ อ่า หนักหนัก สับเลยมาหนึ่งสองสาม โอ้โหโหโห โอเค ต่อไปกรอง โอเค ไม่พอว่ะ มันต้องมีอีก วุ้นเพิ่ม ชามตากระเบื้องตาไก่ เออ
Holy Jesus.
ใส่ก่อน กระเบื้อง โอเคครับ ครบถ้วน โหได้สี่ชามเลยเว้ยเฮ้ย เนื่องจากตู้เย็นผมมันเล็กผมก็เลย ตามมีตามเกิด ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปด้านบน อืม เจอกันวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เรามาดูกันว่า วุ้นจะได้ตามที่เราอยากได้หรือเปล่า
Tomorrow.
มาแล้วจ้า เดี๋ยวผมคว่ำถ้วยแป๊บ อันนี้แข็งจัดไปหน่อย น้ำแข็งมันเลยขึ้น ลองดูสิ เออ โอเค อ่านี่ไง เนื้อเฟิร์มขึ้น อ่ะ หั่นออกมา เป็นชิ้นหน่อย ชิมนะ อืม เนี่ยรสชาติโอเคเลยเนี่ย หวานกำลังดี เนื้อ firm นิดนึง แล้วก็มีความนุ่มแบบเจลลี่ เนี่ยแหละที่ผมอยากได้ ลองไปทำตามกันดูนะ ไปเถอะ อืม เยี่ยม เจอกันใหม่คราวหน้า ไปแล้วครับ